คุณกิ่งฟ้าขันล่า กราบนมัสการสิกมาศ ข้องอยู่ในถ้ำ ข้องอยู่ที่ลูกค่ะท่านนอคนนี้บอกข้องอยู่ในถ้ำคือไปข้องอยู่ที่ลูก ที่หลุด ยาก คงยากมั้งที่หลุดยากที่สุดเลยค่ะ คงหลุดยาก ตัวอเพิ่มเกินมา ข้องอยู่ที่ลูกนี่แหละค่ะท่าน ที่หลุดยากที่สุด อันนี้ก็ขอบอกอย่างนี้ ลูกเป็นของคุณ มันเป็นความจำเป็นที่คุณมีลูกคุณก็ต้องดูแลเขาให้ขึ้นถึงฝั่ง อย่าไปทิ้งไปขว้างมันไม่ดีผิด นะให้เขาส่ง เขาขึ้นไปถึง อยู่ได้โดยตนเองรอดไปพอเหมาะพอควร คำว่าพอเหมาะพอควรนี่แหละยาก พอลูกโต20ขึ้นคุณก็ให้การศึกษาให้อะไรอะไรเขาพอที่จะอยู่ได้เลี้ยงตัวให้ได้ ถ้ามันโต20ปีเลย วุฒิภาวะเลย อะไรเขาเรียกอะไร
นิติภาวะบรรลุนิติภาวะ
บรรลุนิติภาวะแล้ว ถ้ามันเราก็ต้องช่วย แม้บรรลุนิติภาวะแล้วก็ยังเลี้ยงตัวไม่ได้คุณก็ต้องช่วยเขาพอสมควร อย่างน้อยสักอายุ22 21 22ถ้ามันเหลือขอจริงๆเลย มันไม่ไหวจริงๆ22นะมันก็โตตายคุณจะต้องเลี้ยงดูไปจนกระทั่งตายด้วยกัน มันก็ไม่ถูกก็ปล่อยให้เขาไปตามวิบาก22ถือว่าโตแล้วบรรลุนิติภาวะแล้ว22แล้วเนี่ยคุณก็ไปตาม ยถากรรมคุณ ปล่อยเขาได้ อย่างนี้เป็นต้นนี่ก็อธิบายสู่ฟังเล็กน้อย ไม่เช่นนั้น เลี้ยงลูกไม่รู้จักโตเลี้ยงพ่อแม่ไม่รู้จักตาย นี่ก็เป็น คำหนึ่งที่อาตมาเคยเตือน ลูกมันโตแล้วบางคนเนี่ยโอ้โหเขาก็ใหญ่ดิบได้ดีเลี้ยงตนได้มันควรจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ดูแลพ่อแม่ มันควรจะห่วงพ่อแม่ไม่ใช่ให้พ่อแม่ไปห่วงลูกอยู่ คุณก็หาทางไม่งั้นคุณก็ต้องห่วงลูกอยู่นั่นแหละคุณก็ไม่ได้ออกมาคุณก็ไม่ได้มาปฏิบัติตามคุณไม่ได้เอาตัวเอง ก็ลูกยังจะอยู่ในโลกโลกีเขาจะอยู่ไปเจริญในโลกโลกีก็ปล่อยเขาไปเขาก็ไปดีพอสมควรแล้วก็ปล่อยเขาหรือมันก็เป็นอย่างที่พูดสองประเด็น สุดวิสัยแล้วก็ปล่อยเขาตามยถากรรมสองก็ไปดีแล้วก็ปล่อย จึงเรียกว่าเลี้ยงลูกให้รู้จักโต เลี้ยงพ่อแม่รู้จักตายตายแล้วก็ตายแล้วท่านก็ไปตามวิบากของท่าน ยังไม่เป็นอรหันต์ท่านก็ไปยิ่งท่านเป็นอรหันต์แล้วยังไปตามท่านทำไมคุณยังไม่เป็นอรหันต์คุณเอาให้ได้เหอะอย่างนี้เป็นต้น ตายก็คือตายอาตมาไม่ลงลึกในการตายนี่อีกมันจะละเอียดอีกเยอะนะพอ คุณกุญแจ เงินทอง บ้านเรามีเรื่องดีเยอะมาก แต่สิ่งหนึ่ง ที่เรามีไม่แพ้คนอื่นคือ อคติ ก็จริงเหมือนกันนะ คนไทยนี่อคติเก่ง นะ เราไม่แพ้คนอื่นคืออคติดูตัวอย่างได้จาก แอนตี้ วิก แอนตี้วัคซีนครับดูที่แอนตี้วัคซีน เอาละไม่ขยายความเรื่องนี้กำลัง สังเคราะห์กันเองอยู่เดี๋ยวมันก็คงเสร็จสิ้นไป ต่อมาหนูมิวมิว กราบนมัสการหลวงปู่ ท่านสมณสิกขาและขอโอกาสเจริญธรรมพี่ๆทุกคนค่ะ หนูเป็นคนใหม่มีคำถามจะถามหลวงปู่เขาว่าไม่นานมานี้หนูเพิ่งจะเสียคุณแม่ไป ซึ่งคุณพ่อก็เสียไปก่อนคุณแม่นานแล้วแต่หนูคิดถึงพ่อกับแม่ของหนูมาก เข้าหลักพ่อเลี้ยงพ่อรู้จักโตเลี้ยงพ่อแม่รู้จักตาย ก็พ่อแม่ตายอ่ะ แต่หนูคิดถึงพ่อกับพ่อกับแม่มากหนูมากไม่ว่าจะไปทำอะไรที่ไหนเมื่อไรที่เกี่ยวกับสถานที่สิ่งเหล่านั้นเคยมีพ่อกับแม่อยู่ด้วย ใจหนูก็จะเศร้าและหดหู่ จน แทบไม่อยากทำอะไร หลวงปู่มีวิธีที่จะทำให้หนูแข็งแรงกว่านี้ไหมคะ หนูรักคุณพ่อคุณแม่ของหนู หนูจะทำอย่างไรให้ระลึกถึงแล้วหนูถึงจะไม่เศร้า และมีแรงทำสิ่งต่างๆต่อไปได้คะ กราบนมัสการขอบพระคุณค่ะ คำว่าเลี้ยงลูกให้รู้จักโตเลี้ยงพ่อแม่ให้รู้จักตายคำว่าตาย พ่อแม่ตายแล้ว มันจะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเปลี่ยนสิ่งที่จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเราไป หรือจะกลับมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเราอีกก็ได้ แต่ถ้าคุณได้เอาไปเกี่ยวเกาะเกี่ยวเกาะกันอยู่พ่อแม่ตายคุณก็ยัง ต่อติดต่อกันอยู่เนี่ยมันจะผูกพันกันไปอีกนานนับชาติ ถ้าคุณรักจะมาทางโลกุตระ มาทางนิพพานคุณต้องตัด ญาติปริวัตตังปหายะ คุณต้องตัดญาติขาดมิตร ญาติที่จริงไม่มีมิตรหรอกมีแต่ญาติมิตรดีสหายดี ขาดไม่ได้ แต่ญาตินี่ตัดได้ โดยเฉพาะญาติ ทางสายเลือด อันนี้ไม่ใช่ใจดำ แต่มันเป็นอจินไตยที่ว่า ไอ้เรื่องเกิดมาทางสายเลือดนี่เป็นเรื่องที่เกิดจากวิบากทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเองทางสายเลือดนี่เกิดมาแล้วมาเป็นคนทุกคนก็ต้องพัฒนา เราก็ต้องช่วยลูกช่วยพ่อช่วยแม่ให้มาทางโลกุตระให้ได้ดีที่สุด จนต้องจบแค่นี้ก่อน ต่อจากนี้ก็ต้องไปยถากรรมอย่างที่อธิบายมาแล้ว เป็นต้น คุณก็ต้องรู้ ระหว่างที่ควร ตัดควรต่อ ถ้าคุณควรตัดก็ต้องตัดควรต่อควรต่อถึงคุณต่อไปอีกมันก็ลากจูงคุณลงไปอีก ยิ่งคนที่คุณจะต้องไปเกี่ยวไปเกาะพาคุณดึงลงไปหาทางโลกี ยิ่งหนักไปในทางโลกีด้วยเช่นยกตัวอย่าง มันยังอยู่ในทางอบายมุขตัดเลย ปล่อยไปตามยถากรรมแล้วก็วิบากของเขาจะจัดการเขาเอง เราช่วยเขาไม่ได้หรอก นะอย่างนี้เป็นต้น เพราะ อันนี้มันก็ลึกซึ้งอยู่นะมันก็ต้องค่อยๆเรียนไปสรุปแล้วของคุณเนี่ย ปล่อยเถอะ พ่อแม่ ตายแล้วท่านก็ไปตามวิบากของท่าน ดีไม่ดีวิบากของท่านอาจจะดีกว่าคุณก็ได้ กลายเป็นเตี้ยอุ้มค่อม คุณก็เลยไปถ้าได้เกาะติดจะไปช่วยท่านท่านควรจะช่วยคุณด้วยซ้ำคุณก็ไม่รู้ตัวมันหลงตัวเองได้ หรือว่าความรักมันมากตามันก็บอดมันก็ไม่รู้ทางปฏิบัติที่ถูกต้อง อาตมาก็แนะให้ นะมาอาศัยกันเป็นพ่อเป็นแม่ชั่วระยะในการมาเป็นชีวิตเนี่ยมันเรื่องเล็กน้อย เรื่องเล็กน้อยพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าไม่มีใครที่ไม่เคยเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่กันเลย ที่เกิดมาในโลกนี้ ถึงขนาดนั้นเลย นะเพราะงั้นจึงบอกว่าถ้าเข้าใจความหมายที่พระพุทธเจ้าตรัสนี่ก็ว่า คุณอย่าไปเอาเหตุผลที่การเคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกกันมาเนี่ยแล้วก็มาอยู่รู้จักตัด ยาติปริวัตตัง ตัดเถอะ ถึงเวลาวาระคุณจะมาทางนี้เอาทางนี้ให้ได้ ได้แล้วคุณอยากไปช่วยพ่อช่วยแม่ ตอนนี้คุณบรรลุอรหันต์แล้วเป็นต้น แต่คุณไปช่วยพ่อช่วยแม่ควร อย่างพระสารีบุตร อย่างพระพุทธเจ้า ก็ต้องกลับไปช่วยพ่อช่วยแม่ขนาดพระพุทธเจ้ายังมีอธิหลายๆอย่างก่อนจะไปช่วยพ่อแม่ มีลีลาหลายอย่าง แต่พระสารีบุตรก็ ระลึกเหมือนกันต้องไปช่วยพ่อแม่ก่อนก็เลยไป แต่ พระพุทธเจ้าท่านไม่มีปัญหาอะไรท่านก็มีลีลาของท่านเยอะแต่สุดท้ายท่านก็ต้องไปช่วยพ่อช่วยแม่เหมือนกันอะไรเงี้ย มันช่วยเขาได้แล้วนี่ตัวเองพ้นน้ำแล้วมีกำลังแข็งแรงรอด ไม่งั้นก็กอดคอตายในน้ำกันไปทั้งคู่นะ ญาติทางธรรม หรือว่าญาติธรรมนี่แหละ จริงกว่าญาติทางจริงกว่าตรงที่ว่าพากันไปหานิพพานญาติทางธรรม ถ้าญาติทางโลกก็ดีไม่ดีดึงลงไปสู่โลกอีกยุ่งนะพอทีนะได้หรือไม่พอก็วิบากใครวิบากมันบ้างไม่ใช่ใจดำหรอกเพราะว่าตายจากกันแล้วนี่ก็เหลือแต่เชื้อของกรรมวิบากเท่านั้นนะเป็นตัวพาไป เรื่องสาย เลือด ญาติทางสายเลือดเนี่ย มันไม่สูงส่งอะไรหรอก ญาติทางสายธรรมเนี่ย สูงส่งก็เยอะนำพากันไปจนกระทั่งถึงพระพุทธเป็นพระพุทธเจ้านั่นแหละ นะทางธรรมเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าญาติธรรมเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าพูดอย่างนี้แล้วจะทางญาติสายเลือดจะหาว่าอาตมาใจดำใจจืดอีก นะมันเป็นสัจจะอาตมาก็ว่ามันก็จำเป็นนะก็ต้องพูดความจริงสัก